โรงเรียนบ้านสระบัว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับสามดาว ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสระบัว เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการนำของนางสาวพรภัทราศรีแก่นจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระบัว โรงเรียนบ้านสระบัวมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โรงเรียนบ้านสระบัวได้ดำเนินการตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สี่ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนบ้านสระบัว เป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่ต่อเนื่อง ยั่งยืน บุคลากรในโรงเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สาธารณชน สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทำให้เกิดการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอก ได้รับการประเมิน ไอ ที เอ ได้อันดับที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ผ่านการประเมินที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม มีผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมที่เกี่ยวกับคุณธรรม และเป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลหน่วยงานองค์กรภายในและภายนอก ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม ด้านที่สาม ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านสระบัว มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถจัดการเรียนการสอน ปลูกฝัง และประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพท สามารถเป็นวิทยากรสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติ จากบุคคลหรือหน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก ครูทุกคนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภท ครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำด้านคุณธรรม สร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น และได้รับยกย่องให้เป็นเยาวชนดีเด่น ระดับจังหวัดร้อยเอ็ด คือเด็กหญิงศศิมนสมานมิตร โรงเรียนบ้านสระบัว ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสอดคล้องกับการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในการพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดสมรรถนะตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สอง รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด โครงงานคุณธรรมจริยธรรม ระดับประถมศึกษา จากมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ จังหวัดนครราชสีมา สาม รางวัลต้นแบบโรงเรียนดีประจำตำบลที่ยั่งยืน สี่ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด โครงงานคุณธรรมจริยธรรม ระดับมัธยมศึกษา จากมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ จังหวัดนครราชสีมา ห้า รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน หก รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง เจ็ด รางวัลศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา แปด รางวัลมีคะแนนรวมเฉลี่ย ห้า สาระการเรียนรู้จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงเฉลี่ยกว่าระดับประเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เก้า รางวัลโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับดีเยี่ยม สิบ รางวัลนักเรียนที่มีผลการทดสอบ เอ็น ที เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สิบเอ็ด รางวัลนักเรียนได้คะแนนผลการทดสอบทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงสุดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สิบสอง รางวัลโรงเรียนต้นแบบลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สิบสาม รางวัลชนะเลิศ การประกวดการดำเนินกิจการสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน เนื่องในโอกาส งาน เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด สิบสี่ รางวัลผลงานด้านนวัตกรรม โครงการ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สิบห้า รางวัลให้การสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการทหารพันดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด สิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ประเภท โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาระดับดีมาก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สิบเจ็ด รางวัลองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบ สิบแปด เป็นเครือข่ายวัฒนธรรมด้านส่งเสริมคุณธรรมในสี่ด้าน พอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสา สิบเก้า เป็นโรงเรียนเครือข่ายร่วมจัดนิทรรศการ การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ยี่สิบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดขับร้องบทเพลงส่งเสริมความรักสามัคคี กองทัพภาคที่สอง ยี่สิบเอ็ด สำนักงานลูกเสือจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหนังสือสำคัญ การตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สังกัดกลุ่มลูกเสือโรงเรียนบ้านสระบัว ยี่สิบสอง รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ยี่สิบสาม รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ยี่สิบสี่ โรงเรียนนำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสามัญให้มีความทันสมัย ยี่สิบห้า รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านสระบัว มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะนำพาโรงเรียนบ้านสระบัว ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน ครู และบุคลากร ชุมชน สังคม ให้เป็นบุคคลที่ดี ตามที่ประเทศชาติต้องการ ทางโรงเรียนบ้านสระบัว กราบขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการที่มาให้กำลังใจ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และลูกๆนักเรียนทุกคน ขอบคุณค่ะ